สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดิฉัน แพทย์หญิงกัญณิชา ปรีชากุล จะมาเล่าเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่กล้าพูด แต่สำคัญมากๆสำหรับผู้ชายวัยเกิน หกสิบเอ็ด ปีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีคุณลุงท่านหนึ่งอายุ หกสิบเก้า ปี เข้ามาพบดิฉันที่คลินิก ท่านบอกว่า หมอครับ ผมมีเลือดออกตอนช่วยตัวเอง และรู้สึกแสบร้อนมาก พอดิฉันถามลงไปลึกๆ ก็พบว่าท่านทำผิดวิธีมาตลอด สี่สิบ กว่าปี โดยไม่รู้ตัว คุณรู้ไหมคะ ว่าผู้ชายไทยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อายุเกิน หกสิบ ปี มีปัญหาต่อมลูกหมากโตโดยไม่รู้ตัว และสิ่งที่คิดว่าปกติธรรมดา กลับทำให้อาการแย่ลงทุกวัน วันนี้ดิฉันจะบอก ห้า ข้อผิดพลาดร้ายแรงที่คุณต้องหลีกเลี่ยง และที่สำคัญ ดิฉันจะบอกวิธีแก้ไขที่ถูกต้อง เพราะดิฉันทำงานในสาขานี้มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เคยเห็นผู้ชายมากมายที่ประสบปัญหาเพียงเพราะไม่รู้ ก่อนอื่นให้ดิฉันเล่าถึงคุณสมชาย ชายวัยเกือบ เจ็ดสิบ ปี อดีตวิศวกร เป็นคนเงียบๆสุภาพมาก ท่านเข้ามาหาดิฉันด้วยอาการที่กังวลมาก บอกว่า หมอครับ ช่วงนี้ผมรู้สึกเจ็บแสบร้อนทุกครั้งที่ไปห้องน้ำ บางทียังมีเลือดปนออกมาด้วย เวลาดิฉันถามประวัติ ท่านก็ลังเลไม่กล้าพูด แต่พอดิฉันอธิบายว่าเป็นเรื่องปกติที่ต้องพูดคุยกับหมอ ท่านก็เริ่มเล่า ปรากฏว่าท่านช่วยตัวเองบ่อยมาก เกือบทุกวัน และทำอย่างรวดเร็ว เหมือนแข่งกับเวลา บางทีแค่ สองถึงสาม นาทีก็เสร็จ ท่านคิดว่ายิ่งเร็วยิ่งดี แต่นั่นคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ ให้ดิฉันอธิบายก่อนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในร่างกายของผู้ชายหลังอายุ หกสิบ ปี ต่อมลูกหมาก ซึ่งอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะ มีหน้าที่สำคัญในการหลั่งน้ำอสุจิ และควบคุมการปัสสาวะ พอเราอายุมากขึ้น ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลง ต่อมลูกหมากเริ่มโต เส้นเลือดไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ผนังของอวัยวะสืบพันธุบางลง นี่คือความจริงที่หลายคนไม่รู้ สถิติบอกว่าผู้ชายไทยมากกว่าครึ่งหนึ่งที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีอาการแล้วไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม นี่คือสิ่งที่ดิฉันบอกคุณสมชาย และก็อยากบอกคุณทุกคนเช่นกัน การดูแลตัวเองอย่างถูกวิธี ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นเรื่องของสุขภาพ ตอนนี้เรามาดูข้อผิดพลาดแรกกันเลยค่ะ ข้อผิดพลาดที่ หนึ่ง ทำเร็วเกินไป รีบเกินไป นี่คือสิ่งที่คุณสมชายทำผิด และหลายคนก็เหมือนกัน หลังอายุ หกสิบเอ็ด ปี ร่างกายต้องการเวลามากขึ้น การรีบเร่งเหมือนตอนอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี จะทำให้เกิดปัญหาร้ายแรง ดิฉันมีผู้ป่วยอีก ท่านชื่อคุณประสิทธิ์ วัย หกสิบห้า ปี ท่านเล่าว่า หมอครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าทุกอย่างต้องเร็ว ไม่อย่างนั้นก็เหมือนล้มเหลว ดิฉันถามว่า คุณหายใจขณะทำไหมคะ ท่านตอบ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นี่แหละคะคือปัญหา เวลาคุณรีบเร่ง หายใจไม่สม่ำเสมอ ร่างกายเข้าสู่โหมดเครียด เลือดไปเลี้ยงอวัยวะสืบพันธุ์ทุนน้อยลง ความดันโลหิตพุ่ง หัวใจเต้นเร็ว นี่ไม่ดีเลยสำหรับคนวัยนี้ ที่แย่กว่านั้นคือการบีบรัดแรงเกินไป ทำให้เกิดแผลเล็กๆ ซึ่งคุณอาจไม่เห็น แต่มันสะสมเป็นปัญหาในระยะยาว วิธีแก้ไข จงช้าลง ใช้เวลาอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ให้ร่างกายปรับตัว หายใจเข้าลึกๆ สี่ ครั้ง แล้วหายใจออก สี่ ครั้ง ทำซ้ำๆ วิธีนี้จะทำให้ระบบประสาทสงบ เลือดไหลเวียนดีขึ้น และที่สำคัญ คุณจะมีความรู้สึกที่ดีกว่ามาก ข้อผิดพลาดที่ สอง ใช้แรงมากเกินไป มีผู้ป่วยอีก ท่านชื่อคุณวิชัย อายุ หกสิบเจ็ด ปี เข้ามาด้วยอาการปวดมาก ท่านบอกว่า หมอครับ ผมคิดว่าต้องใช้แรงมากๆ ถึงจะได้ผล แต่นั่นผิดมากค่ะ หลังอายุ หกสิบ ปี ผิวหนังบริเวณนั้นบางลง บอบบางกว่าเดิมมาก คล้ายกับกระดาษที่เก่าแล้ว ถ้าคุณใช้แรงมากเกินไป จะเกิดรอยแตก มีเลือดออก และอาจติดเชื้อได้ง่าย ดิฉันเคยเห็นผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เพราะติดเชื้อจากเรื่องนี้ อีกอย่างที่สำคัญคือท่อปัสสาวะของคุณอยู่ใกล้มาก การใช้แรงมากเกินไป อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บ ทำให้ปัสสาวะเป็นเลือด หรือปัสสาวะไม่ออก นี่คือเรื่องร้ายแรงนะคะ วิธีแก้ไข ใช้สัมผัสที่อ่อนโยน จินตนาการว่าคุณกำลังถือผลไม้สุกอ่อนๆ ไม่ใช่บีบส้ม ใช้นิ้วล้วนๆ ไม่ใช่กำมือทั้งหมด และที่สำคัญ ใช้ครีมหล่อลื่นเสมอ อย่าลืมนะคะ ผิวของคุณต้องการความชุ่มชื้น ไม่เหมือนตอนหนุ่มๆแล้ว ข้อผิดพลาดที่ สาม ดูสื่อลามกที่รุนแรง หรือไม่เป็นธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่กล้าพูด แต่ดิฉันต้องพูดเพราะเป็นเรื่องสำคัญมาก มีผู้ป่วยชื่อคุณเจริญอายุ หกสิบสาม ปี มาหาดิฉันด้วยอาการซึมเศร้า ท่านบอกว่า หมอครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า กับภรรยาก็ไม่มีความรู้สึกอะไร พอดิฉันคุยลงลึก ท่านเล่าว่าดูหนังผู้ใหญ่ทุกวัน และเป็นแนวที่รุนแรงมากๆ สมองของท่านถูกปรับให้ต้องการสิ่งเร้าที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนสิ่งปกติธรรมดาไม่มีความหมายอีกต่อไป นี่คือกับดักที่อันตราย สมองของเราทำงานด้วยสารเคมี เวลาคุณดูสิ่งเหล่านี้ โดพามีนหลั่งออกมาเหมือนยาเสพติด ยิ่งดูมาก ยิ่งต้องการมากขึ้น สุดท้ายชีวิตจริงกับคู่ครองไม่มีความหมาย แล้วความสัมพันธ์ก็เริ่มพังทลาย วิธีแก้ไข ลดการดูสื่อเหล่านี้ลง ถ้าทำไม่ได้ทีเดียวก็ค่อยๆลด เริ่มจาก สาม วัน ต่อครั้ง แล้ว ห้า วัน แล้ว หนึ่ง สัปดาห์ ให้สมองปรับตัว แทนที่ด้วยกิจกรรมอื่น ออกกำลังกาย เดินเล่น อ่านหนังสือ คุยกับเพื่อนๆ ให้สมองได้พักจากสิ่งเร้าเหล่านี้ และที่สำคัญที่สุด ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์จริงๆ กับคู่ครอง คุยกัน สัมผัสกัน ใช้เวลาด้วยกัน นี่คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายจริงๆ ค่ะ ข้อผิดพลาดที่ สี่ ไม่ให้เวลาร่างกายพักฟื้น คุณสมศักดิ์ดิ อายุ หกสิบเก้า ปีมาหาดิฉันด้วยอาการเหนื่อยล้ามาก ท่านบอกว่า หมอครับ ผมคิดว่าถ้าทำบ่อยๆ จะทำให้แข็งแรงขึ้น เลยทำทุกวัน บางทีวันละสองครั้ง ดิฉันต้องบอกท่านตรงๆ ว่านั่นผิดมากค่ะ ในวัย หกสิบ ปีขึ้นไป ร่างกายต้องการเวลาพักฟื้นมากกว่าเดิม ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ผลิตช้าลง น้ำอสุจิสร้างได้น้อยลง ถ้าคุณบังคับร่างกายให้ทำงานหนักทุกวัน มันเหมือนบีบรีดเครื่องจักรที่เก่า แล้วให้ทำงานเต็มกำลังตลอดเวลา สุดท้ายเครื่องก็พัง อีกอย่างที่สำคัญ คือต่อมลูกหมากต้องการเวลาพัก การบีบรัดบ่อยเกินไป จะทำให้อักเสบ บวม และปัสสาวะลำบากมากขึ้น วิธีแก้ไข ให้เวลาร่างกายพักอย่างน้อย สองถึงสาม วันหลังจากแต่ละครั้ง บางคนอาจต้องการ สี่ถึงห้า วันก็ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ ฟังร่างกายของคุณเอง ถ้ารู้สึกเหนื่อยก็หยุดพักไม่ต้องบังคับ และใช้เวลาพักนี้ ดูแลสุขภาพรอบด้าน กินอาหารที่มีโปรตีน สังกะสี วิตามินอี ออกกำลังกาย นอนหลับให้พอ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้น ข้อผิดพลาดที่ ห้า ไม่ใช้ครีมหล่อลื่น นี่คือข้อผิดพลาดที่พบบ่อยมากที่สุดค่ะ คุณอนุชา อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีมาหาดิฉันด้วยอาการเจ็บมาก มีแผลเป็นเส้นๆ ท่านบอกว่า หมอครับ ผมไม่เคยคิดว่าต้องใช้ครีม ผมทำมาแบบนี้ตลอดชีวิต ดิฉันต้องอธิบายว่าตอนหนุ่มๆ ผิวคุณยังชุ่มชื้น แต่ตอนนี้ต่างแล้วค่ะ หลังอายุ หกสิบ ปีต่อมผลิตความชุ่มชื้น ทำงานน้อยลง ผิวแห้ง บอบบางง่าย การถูไปมาโดยไม่มีครีมหล่อลื่น เหมือนขัดกระดาษทรายกับผิวหนัง จะเกิดแผลเล็กๆที่สะสมทุกวัน แผลเหล่านี้อาจติดเชื้อ เป็นหนอง และเป็นปัญหาใหญ่ได้ วิธีแก้ไข ใช้ครีมหล่อลื่นที่ดีเสมอ เลือกแบบที่ระบุว่าปลอดภัย ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ใช้ปริมาณพอสมควร ไม่ใช้น้ำลาย เพราะแห้งเร็ว และมีเชื้อโรค ไม่ใช้สบู่ เพราะระคายเคือง ลงทุนซื้อครีมที่ดี มันคุ้มค่ากับสุขภาพของคุณ ตอนนี้หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วถ้าผมไม่มีความรู้สึกอยากทำเลย จะทำยังไงครับ นี่คือคำถามที่ดิฉันได้รับบ่อยมาก และเป็นเรื่องสำคัญมากที่ต้องพูดถึง เรื่องของความต้องการทางเพศที่ลดลง คุณณรงค์อายุ ห้าสิบเก้า ปี มาหาดิฉันด้วยความกังวลมาก ท่านบอกว่า หมอครับ ผมไม่รู้สึกอยากทำอะไรเลย แม้แต่จะช่วยตัวเองก็ไม่อยาก ผมเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ให้ดิฉันบอกคุณตรงๆนะคะว่า นี่เป็นเรื่องปกติมากสำหรับผู้ชายในวัยนี้ เมื่ออายุมากขึ้น เทสโทสเตอโรนในร่างกายลดลงตามธรรมชาติ ทุกๆ ปีหลังอายุ สามสิบ ปี ระดับฮอร์โมนจะลด หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า พอคุณอายุ หกสิบ ปี ระดับฮอร์โมนอาจเหลือแค่ครึ่งหนึ่งของตอนหนุ่มๆ นี่ส่งผลให้ความต้องการทางเพศลดลง เป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่ที่สำคัญคือต้องแยกว่าเป็นเรื่องของฮอร์โมน หรือมีปัญหาอื่นแฝงอยู่ เช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ หรือภาวะซึมเศร้า ยาบางชนิดก็ทำให้เกิดอาการนี้ได้ เช่น ยาลดความดัน ยาแก้ซึมเศร้า ยาแก้แพ้ สิ่งที่คุณทำได้ อันดับแรก ไปตรวจสุขภาพให้ครบถ้วน ตรวจระดับฮอร์โมน ตรวจระดับน้ำตาล ความดัน หัวใจ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีโรคแฝงซ่อนอยู่ บางครั้งแค่รักษาโรคประจำตัวให้ดีขึ้น อาการก็ดีตามไปด้วย ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ออกกำลังกายสม่ำเสมอ วิ่งหยะ เดินเร็ว ยกน้ำหนัก การออกกำลังกายช่วยเพิ่มระดับเทสโทสเตอโรน กินอาหารที่มีสังกะสี วิตามินดี โปรตีน หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์มากเกินไป นอนหลับให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง จัดการความเครียด เรียนรู้สมาธิ โยคะ หายใจลึกๆ ความเครียดฆ่าความต้องการทางเพศได้มาก หาเวลาทำกิจกรรมที่รัก พบเพื่อน เที่ยว ทำให้ชีวิตมีความสุข ถ้ามีคู่ครอง คุยกันอย่างเปิดเผย อย่าปิดบัง หรือรู้สึกอับอาย คู่ครองของคุณควรเข้าใจ ลองหาวิธีใหม่ๆในความสัมพันธ์ ไม่จำเป็นต้องมุ่งแค่เรื่องเพศ ความใกล้ชิด การกอด การสัมผัส การคุยกันก็มีค่ามาก ในบางกรณี หมอจะพิจารณาให้ยาช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมน หรือยากระตุ้นความต้องการทางเพศ แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้น อย่าซื้อยาทานเอง เพราะอันตราย ที่สำคัญที่สุดคือ เข้าใจว่าไม่มีความต้องการทางเพศ ไม่ได้หมายความว่าคุณมีปัญหา มันเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงตามวัย คุณไม่ได้ผิดปกติ ไม่ได้ล้มเหลว แค่ร่างกายเปลี่ยนไปตามอายุ ตอนนี้ให้ดิฉันสรุปสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดนะคะ เพราะเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีในวัยนี้ สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงคืออย่าทำรวดเร็วเกินไป ใช้เวลาอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หายใจลึกๆให้ร่างกายผ่อนคลาย อย่าใช้แรงมากเกินไป สัมผัสด้วยความอ่อนโยน เหมือนถือของบอบบาง หลีกเลี่ยงสื่อลามกที่รุนแรง มันทำลายสมองและความสัมพันธ์จริงๆ ให้เวลาร่างกายพักฟื้นอย่างน้อย สองถึงสาม วัน และสุดท้าย ใช้ครีมหล่อลื่นเสมอ ไม่มีข้อยกเว้น สิ่งที่ควรทำแทน คือ สร้างบรรยากาศที่สงบ ปิดไฟ เปิดเพลงเบาๆ จุดเทียน ทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลาย หายใจลึกๆ สี่ ครั้ง หายใจออก สี่ ครั้ง ซ้ำไปซ้ำมา สัมผัสตัวเองด้วยความเมตตา เหมือนดูแลคนที่คุณรัก ไม่ใช่รีบเร่งหรือบังคับ ดูแลสุขภาพโดยรวม กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย นอนหลับให้พอ ดื่มน้ำมากๆ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตดี ฮอร์โมนสมดุล และที่สำคัญที่สุด ตรวจสุขภาพปีละ หนึ่ง ครั้ง ตรวจต่อมลูกหมาก ตรวจฮอร์โมน ป้องกันดีกว่าแก้ไข ถ้าคุณมีคู่ครอง พูดคุยกันอย่างเปิดเผย อย่าปิดบัง ความสัมพันธ์ที่ดี สร้างจากการสื่อสารที่ซื่อสัตย์ บอกความต้องการ ความกังวล ความรู้สึกของคุณ ฟังของเขาด้วยเช่นกัน หาวิธีที่ทั้งคู่มีความสุขด้วยกัน และถ้าคุณรู้สึกกังวล ซึมเศร้า หรือมีปัญหาที่แก้ไขไม่ได้เอง อย่าลังเลที่จะปรึกษาแพทย์ นี่ไม่ใช่เรื่องน่าอาย เหมือนคุณไปหาหมอเพราะปวดหลังหรือปวดฟันไง เป็นเรื่องปกติธรรมดา แพทย์พร้อมช่วยเหลือและให้คำปรึกษา ดิฉันเคยมีผู้ป่วยท่านหนึ่งชื่อคุณบุญชู อายุ เจ็ดสิบสาม ปี หลังจากปรับเปลี่ยนวิธีตามที่ดิฉันแนะนำ ท่านกลับมาบอกว่า หมอครับ ผมรู้สึกดีมากขึ้นเยอะเลย ไม่เจ็บไม่แสบแล้ว และที่สำคัญ ความสัมพันธ์กับภรรยาก็ดีขึ้นด้วย เพราะผมเริ่มเปิดใจคุยกับเธอมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ดิฉันอยากเห็นค่ะ ผู้ชายหลายคนคิดว่า เรื่องนี้ต้องเก็บไว้ในใจ ไม่กล้าพูด แต่ความจริงคือ ยิ่งคุณปิดบัง ปัญหาก็ยิ่งใหญ่ขึ้น ยิ่งคุณพูด ยิ่งหาทางออกได้ ไม่ว่าจะกับคู่ครอง เพื่อน หรือแพทย์ การพูดออกมาเป็นก้าวแรกของการรักษา วัยที่เกิน หกสิบ ปีไม่ได้หมายความว่าชีวิตทางเพศสิ้นสุด มันแค่เปลี่ยนแปลงไป ต้องการความดูแลมากขึ้น ความเข้าใจมากขึ้น และความอดทนกับตัวเองมากขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนตอนหนุ่มๆ คุณแค่ต้องดูแลตัวเองในแบบที่เหมาะกับวัยนี้ ดิฉันอยากให้คุณจำไว้ว่า สุขภาพทางเพศเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพโดยรวม ถ้าคุณดูแลตัวเองดี กินดี นอนดี ออกกำลังกาย จัดการความเครียด ทุกอย่างจะดีตาม ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ แต่สุขภาพทุกด้าน และอย่าลืมว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ผู้ชายหลายล้านคนทั่วโลกกำลังประสบปัญหาเดียวกับคุณ พวกเขาก็กำลังค้นหาคำตอบ กำลังปรับตัว กำลังเรียนรู้ คุณไม่ได้แปลก ไม่ได้ผิดปกติ คุณเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการธรรมชาติของชีวิต ถ้าคุณทำตามสิ่งที่ดิฉันบอกวันนี้ ดิฉันเชื่อว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นมาก ทั้งทางกายและทางใจ คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น และที่สำคัญมีสุขภาพที่ดีกว่าเดิม ดิฉันหวังว่าสิ่งที่ดิฉันแบ่งปันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ ถ้าคุณมีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ดิฉันจะพยายามตอบทุกคำถาม และถ้าคุณต้องการให้ดิฉันทำคลิปเรื่องอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น วิธีเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติ หรืออาหารที่ช่วยเพิ่มพลังทางเพศ บอกดิฉันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของดิฉัน แพทย์หญิงกัญณิชา ปรีชากุล เพื่อรับชมคลิปสุขภาพดีๆ อีกมากมาย เพราะดิฉันจะมาแบ่งปันความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้คุณอยู่เสมอ และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สุดท้ายนี้ดิฉันอยากบอกว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อตัวเอง คุณมีสิทธิ์ที่จะมีสุขภาพที่ดี มีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกวัย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ